หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าจาระบีขาวกับจาระบีฟู้ดเกรดสำหรับผลิตอาหารเป็นชนิดเดียวกันหรือไม่ ความแตกต่างระหว่างจาระบีขาวกับจาระบีฟู้ดเกรดสำหรับเครื่องจักรผลิตอาหารและยาคือจาระบีขาวเป็นลักษณะสีของจาระบีที่ใช้งานกับงานทั่วไป ซึ่งอาจทำจากลิเธียมหรือสบู่ชนิดอื่นๆจาระบีขาวเป็นจาระบีที่ทนความร้อนสูงตั้งแต่ประมาณ 200 องศาจนถึง 500 องศาและยังสามารถทนความเย็นได้ที่อุณหภูมิติดลบ 20 องศาเซลเซียสไปจนถึงติดลบ 40 องศาเซลเซียสนิยมใช้ในงานทั่วไปเช่นเครื่องจักรรถยนต์รถจักรยานยนต์คุณสมบัติหลักของจาระบีขาวเป็นสารหล่อลื่นช่วยลดแรงเสียดทานและป้องกันการสึกหรอของชิ้นส่วนเครื่องจักรที่มีการเสียดสีช่วยปกป้องพื้นผิวโลหะจากการกัดกร่อนของสารเคมีและมีสารยับยั้งการเกิดสนิมจาระบีขาวทั่วไปมีส่วนผสมที่เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตดังนั้นห้ามใช้ในงานเครื่องจักรที่ผลิตอาหารเด็ดขาดจาระบีฟู้ดเกรดสำหรับผลิตอาหารอาจมีสีขาวหรือสีใสคล้ายซิลิโคนแต่ไม่มีกลิ่นจาระบีฟู้ดเกรดคือสารหล่อลื่นชนิดพิเศษที่ผลิตขึ้นมาเพื่อให้ปลอดภัยต่อการสัมผัสกับอาหารแม้จะเกิดการรั่วไหลหรือสัมผัสโดยไม่ตั้งใจใช้กับเครื่องจักรและอุปกรณ์ในอุตสาหกรรมอาหารเครื่องดื่มและยาจาระบีฟู้ดเกรดไม่มีรสชาติกลิ่นหรือสารพิษที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพและอาหารตามมาตรฐาน ISO 21469 และมาตรฐาน NSF H1 จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภคแน่นอน